วันก่อนเราไปกินร้านนี้มาค่ะ ติดใจก็เลยกลับมากินซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้กินเมนูที่อยากกินนะเพราะว่ามันหมดนั่นก็คือปลาทูบ้านทอดซอสพริกขี้หนูสวนแฟนอยากกินมากเขาเล็งไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว ผัดวุ้นเส้นสามเหม็น คราวที่แล้วแฟนก็เล็งไว้อีกเหมือนกัน อยากกินมาก อีกเมนูหนึ่งที่แฟนบอกว่าคราวนี้มานะต้องสั่งให้ได้เลย นั่นก็คือปลาหมึกผัดน้ำดำจานสุดท้ายก็คือแขนงหมูกรอบเราสั่งเองแหละเพราะอยากกินผักอาหารมาครบทั้ง4จานแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วนะ โอ้โห น่ากินมากเลย ผัดวุ้นเส้นสามเหม็นนะคะ เขาใส่ชะอมแล้วก็สตอ แล้วก็กระเทียมนะคะ โอ้โห เข้าไปนี่คือแบบว่าฟินมากเลย เพราะว่ามันนัวๆ รสชาติดีมากกลมกล่อม มา ปลาหมึกผัดน้ำดำ ไหนลองกินสิ เฮ้ย มันอร่อย รสชาติเค็มๆหวานๆนัวๆค่ะ แล้วคือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะยังอร่อย พอจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปนะคำนี้เลยคือแบบแซ่บมาก เปรี้ยวๆหวานๆแบบเค็มๆแซ่บๆ คือแบบ ฟินไปเลยจ้ะ ผัดขนงหมูกรอบนะคะเขาผัดมาแบบดีอ่ะ ไฟกำลังดีคือผักแบบกรอบกรุบๆแล้วหมูกรอบคือกรอบจริงค่ะ มาจานนี้คือน่ากินมาก ต้องเขี่ยพริกก่อนนะคะ พริกใส่มาเยอะมาก แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะคะราดซอสแบบ ฉ่ำๆนะคะ ปลาทูทอดมาแบบกำลังดีเลย เนื้อนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน โอ้โห ฟินมาก รสชาติคือดี อร่อยนะ เค็มๆหวานๆนะ น้ำเขานะคะอ่ะหัวกรอบจริงอะไรจริงจะกัดเคี้ยวได้เลยอ่ะยกให้เป็นร้านข้าวต้มในดวงใจแล้วหนึ่งจ้าว้าวร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ
กินได้เนี่ยทอดเคี้ยวได้ทั้งหัวแต่ว่ามัน
อาหารอร่อยทุกอย่างจริงๆนะ ขอบอก อยากจะให้เพื่อนๆมากินกันดูนะคะ อร่อยจริงๆอ้อย